ฮัลโหลสวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องปองป่ายสุขุสุขคนเด้อครับผมตอนนี้ก็ กำลังเดินทางจะออกไปงานคอนเสิร์ตนะครับผมตื่นแต่เช้าเลยพี่น้องเอ้ยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อครับผม ตอนนี้กำลังจะออกไปงานนะครับผมวันนี้ก็มีพลขับขับรถให้เหมือนเดิมแล้วพี่น้องเด้อมื้อนี้ อุ้ยบ้านข่อยอยู่ติดถนนดำพี่น้องครับ บ้านอยู่ติดถนนดำรถผ่านตลอดเลยนะครับผม วันนี้แสดงอัน แสดงคอนเสิร์ตอยู่ที่ เอ่อ บ้านดอนวิเวกนะครับผมตำบลพระธาตุอำเภอเชียงขวัญจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม เล่นคอนเสิร์ตเมื่อนี้เล่นย่ำเว้นพี่น้องครับศิลปินรับเชิญมากมายนะครับผมท้ายเลยท้ายเลย นะครับมื่อนี้มีคนขับรถให้นะครับผม <laughs> สบายปานยังว่ามื่อนี้ แต่วันวันนี้คงจะได้เล่นอยู่นะครับวันนี้คงจะได้ทำการแสดงอยู่เพราะว่าอากาศดีอยู่นะครับผมบ่น่าสิตกดอกพี่น้องมื่อนี้ ฝนบ่น่าจะตกนะครับผม ฝนไม่น่าจะตกนะครับผมวันนี้ก็มีพลขับขับรถให้เด้อมื่อนี้เด้อนะครับผม ไปเลยไปเลย พี่น้องได้ยังกินข้าวเช้าเนาะครับผม หน้าก็ไม่ได้แต่งอยู่พี่น้องนะครับ หน้ายังไม่ได้แต่งเลย ก่อนไปลำ เราก็จะแวะไป อีกหนึ่งสถานที่นะครับผม ขาดไม่ได้เลยพี่น้องครับ ไปลำไม่ได้ถ้าไม่มีสิ่งนี้นะครับผม นะครับ ออกจากบ้าน แต่เช้าเลยได้พี่น้องตอนนี้ได้เวลา เจ็ดโมงเช้าครับผม ลืมอย่างบ่น้อเนาะนี่เนาะ น้องเท่าดิ น้องเท่าอยู่หลังรถเนาะ วันนี้ไม่น่าจะลืมอะไรนะครับผม
นาฬิกาแหวน
เออว่าลืมนะครับผม น้ำยาแอร์ก็ยังไม่ได้เติมเลยพี่น้องครับผมตั้งแต่อยู่บ้านลุงพลได้เนี่ยกลับมาจากบ้านลุงพลนั่น รถคอมแอร์เสียที่นี่อันเปลี่ยนอัน เปลี่ยนลูกปืนแอร์แล้วอันนี้ยังเรียบร้อยเบิดแล้วแต่ว่าน้ำยาแอร์บ่ทันได้เติมพี่น้อง ตอนนี้ขับรถเราก็ต้องเปิดกระจกแม่พี่น้องครับผมจังยากจังไงพี่น้อง จังยากจังไงเวลาเติมน้ำยาแอร์ยังบ่มีเลยพี่น้องเอ้ยคันเสียเอารถไปจอดไว้มันกระโดนเนาะ คันเสียเอารถไปจอดไว้ลานแอร์มันกระโดนแม่พี่น้องเพราะว่ารถเราต้องได้ใช้นะครับผมไปขายของทุกวันครับ วันนี้ก็ไปงานคอนเสิร์ตกลางวันเด้อพี่น้อง เดี๋ยวบูมจะอัดคลิปอ่าลงให้ เอฟ ซี ดูนะครับผม เสียงามบ่พี่น้อง
ซักแล้วซักแล้ว
เสือซักแล้วได้นี่เสื้อ YouTube บูมน้อยละเอียดนะครับผมสกินจากกันสกินมาแต่บ้านลุงพลนะครับผมเขาจะมาขายอยู่บ้านลุงพลนะพี่น้อง ดีดีร้อยสี่สิบเก้าบาทพี่น้อง ตอนนี้ก็กำลังเดินทางนะครับผม เราจะแวะก่อนนะครับผม ถ้าสีแวะอันมองนี่ก้อนคัน ถ้าไม่มีสิ่งนี้ก็คือบูมน้อยก็จะขึ้นเวทีไม่ได้เลยนะพี่น้อง <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับพี่น้องครับผม งานกลางวันมื้อนี้นะครับศิลปินมาหลายพี่น้อง มาถึงปั๊มปตทแล้วพี่น้องเราก็จะเติมน้ำมันก่อนนะครับผมอีกยี่สิบสามร้อยครับผม เติมน้ำมันก่อน นะครับผม เราจะเดินไปอัน จะเดินไปอันนี้ก่อนพี่น้อง เดินไปอเมซอนก่อนนะครับผมไปซื้อกาแฟนะครับผมขาดไม่ได้ ขาดไม่ได้ก็คือกาแฟพี่น้องขาดบ่มีสิ่งนี่คือแบบว่าบุ่มหน่อยไปล่ำบ่ได้อีหลีได้พี่น้องครับผม ขาดไม่ได้ก็คือกาแฟนะครับ โอ้ยตื่นแต่เช้าหลายข่อยแล้วเป็นบ่ช่วงพี่น้อง เอฟ ซี ตื่นไปเนาะนี่เนาะ ก็อาจจะตื่นแล้วเพราะว่าคลิปนี้อาจจะลงอ่าตอนสิบโมงนะครับผม คลิปนี้อาจจะได้ลงตอนแปดเก้าโมงสิบโมงพอละพี่น้อง กาแฟพี่หน่อยกุ้ง เอาละอันเอาเอ็ดหวานหน่อยเด้อ กับแบกไอ แม่บ้านแต่ก่อนกินลาเต้ประจำได้พี่น้องตอนตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นอันเป็นเอสนะครับเพราะว่าลาเต้มันหวานไหม ลาเต้มันหวานเพิ่นกินหวานแล้วเพิ่นอัน เพิ่นอันนั้นไหม มันบ่ค่อยระบายนะพี่น้องเพราะว่าไขมันมันหลายนะครับลาเต้ ผมก็จะสั่งทุกวันนะครับสั่ง black coffee นะครับ black coffee หวานน้อย เออ black coffee ไม่ใส่น้ำเชื่อมเลยนะครับผมของบูมนี่ไม่ใส่น้ำเชื่อม ลาเต้นี่เออเอสนี่หวานน้อยครับ โอ้ยหนาไหมพี่น้องตื่นมาเสร็จผมแต่เหมือนตั้งเหมือนเสาคนนี้นี่ กินทุกวันเพื่อสุขภาพนะครับผมถ้าไม่มีสิ่งนี้ก็ไปลำไม่ได้ เมื่อพี่น้องพนักงานไหนตาห้างตาหักดี พนักงานน่ารักนะสาขาเนี่ย วันนี้ไปงานคอนเสิร์ตพี่น้องน่าจะได้เล่นอยู่นะครับผม เล่นตอนกลางเว้นพี่น้องวันนี้ศิลปินรับเชิญมาเยอะด้วยครับผม เอฟอภัสรา พี่ดอกรักดวงมาลาก็มาด้วยพี่น้อง อืมศิลปินร้ายครับผม เดี๋ยวเราไปลุ้นกันว่าบูมจะได้อ่า เล่นกับนางเอก คนไหนนะครับผม <laughs> ที่จังเด็ดละครเนี่ยแหละพี่น้อง ง่วงนอนแบบครับ ตอนนี้กำลังรอกาแฟพี่น้อง เออ ลูกค้าก็หลายหลายในสาขานี้นะครับ อันนี้ตอนนี้พี่หมวยก็เติมน้ำมันอยู่ดีครับพี่น้องพี่หมวยเติมน้ำมันอยู่นะครับ น้ำมันนี่มันต้องเติมสองรอบเลยพี่น้อง ขาไปแล้วก็ขากลับนะครับ เติมเทละสามร้อยได้พี่น้องว่าเติมเทละหลายนะครับผมเทละสองร้อยสามร้อยนะครับ <laughs> แต่น้ำมันนี่บูมก็จะเติมประมาณนี้พี่น้องบ่เคยเติมเต็มถังเยอะเทื่อได้พี่น้องเติมหลายมันขี้หลายนะครับ <laughs> เติมหลายแล้วมันเหยียบไหมพี่น้องก็เลยไม่ได้เติมเยอะนะครับ กำลังส่งกาแฟ เป็นบ่ส่วงเนาะ กาแฟสองแก้ว วันนี้ก็สิแต่งหน้าไปในรถไปเลยพี่น้อง วันนี้เราก็จะแต่งหน้าในรถเลยนะพี่น้องครับผม ขึ้นงานกลางเว้นเนี่ยก็ต้องแต่งหน้าได้พี่น้องไม่แต่งก็ไม่ได้นะครับ กลางวันงานกลางวันกลางคืนแล้วก็ต้องแต่งหน้าเหมือนเดิมนะครับผม ตั้งแต่หน้าหลายสิวอะไรขึ้นแล้วพี่น้อง อืมสิวกันหลายอยู่ดิ มันเป็นสิวหัวดำสิวเล็กๆเลยไหมพี่น้อง อันนี้อ่า หน้าสดๆเลยนะพี่น้องนะครับยังไม่ได้แต่งเลยแป้งก็ยังไม่ได้ทาเลยพี่น้อง อาจจะดูอัน อาจจะดูไม่เกลี้ยงเท่าไหร่นะครับ <laughs> พี่บูมได้แล้ว เท่าไหร่อันโก้ ร้อยยี่สิบบาท ร้อยยี่สิบบาทนะครับ คุณนาเบิ้งครบครบป่ะ ฮะ โอเค จ่าย สาขานี่กับท่านสมัยในบูก้าไม่ได้บอกเบอร์เลย กดเอากดผิดกันแล้วนะเจ้า เออทั้งสมัยดีนี่พี่น้องถ้ากี่บอกเบอร์เนาะ ทุกวันนี้ไม่ได้บอกเบอร์นะครับ พี่เมา เออทุกวันนี้อเมซอนก็ทันสมัย กดเอา <laughs> ได้แล้วพี่น้องถ้าไม่มีสิ่งนี้บูมน้อยก็อัน ก็เป็นงานไม่ได้นะครับผม <laughs> เสร็จแล้วเราก็จะออกเดินทางกันเลยพี่น้องครับผมครูหมวยก็รออยู่ในรถนะครับ ครูหมวยนี่จะกินเอสหวานน้อยนะครับผมแต่บูมนี่ก็จะกินอัน black coffee เพิ่มช็อตแล้วก็ไม่ใส่น้ำเชื่อมนะพี่น้องครับผมเติมได้แล้วป่ะเรา เติมเสร็จแล้วนะครับผม ไปเลยนะครับผมวันนี้มีคนขับรถให้นะครับ <laughs> ถอยได้ปะ แต่ว่าได้ทาปากปะ ยังไม่ทาลิปเลยนะครับผมครูไหมยังไม่ได้ทาลิปเลย หนาสดแล้วพี่น้องเอ้ยคือควายนี่แหละ ฝ้าวแล้วจังจังอยากจังไงพี่น้องหนาสดเลยครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่แหละพี่น้องสิ่งนี้นะครับผมถ้าไม่มีสิ่งนี้บูมน้อยก็ไปงานไม่ได้ มันต้องกินก่อนขึ้นเวทีได้พี่น้องเพราะว่าบูมน้อยเอ่อไม่ได้ดื่มแล้วนะครับผม เออไม่ได้ดื่มแอลกอฮอล์ แล้วก็ต้องอาศัยอันเขาเอิญนี่ก่อน มันก็บ่เกี่ยวหรอกเนาะพี่น้องเนาะ กาแฟกับแอลกอฮอล์มันก็คนละเรื่องกันเนาะแมนบอ กาแฟนี่เรากินเพื่อความสดชื่นกาแฟนี่มันช่วยอัน ช่วยระบบขับถ่ายได้พี่น้องนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้สำนี้ซะก่อนนะครับผมเดี๋ยวไปเจอที่งานนะครับผมวันนี้อยู่บ้านดอนวิเวกตำบลพระธาตุอำเภอเชียงขวัญจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับวันนี้คอนเสิร์ตใหญ่ได้พี่น้องเดี๋ยวบูมจะอัดคลิปมาให้ เอฟ ซี ดูนะครับผมขอเป็นอัดคลิปกันแล้วกันเนาะนะครับผมพบกันใน อี พี ต่อไปครับผมสวัสดีครับผม